สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ก็มา หา ดูนะครับเซียนแต่ว่าโทรหาทีมงาน นะครับทีมงานว่ามาต่อนกว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยตามนะครับตามมาที่ ทีมงานนี่นะครับมาต่อนกนะครับวันนี้ ก็มาที่เดิมครับผมนี่มา วันนั้นนะครับที่ล่าสุดนะครับที่เจ้าสองกุกนะครับได้ก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมนี่ ต้นนี้เลยนะครับที่ได้วันนั้นตอนฝนตกแรงๆนะครับ ก็เลย ตามมาดูครับว่าจะหมานไหม นะครับก็ถือว่านกตัวนี้คือได้ไปนี่ผมว่าสุดยอด นะครับซึ่ง ดูแล้วนี่ก็คือนกตัวนี้คือสวยนะครับใช้ได้เลย นะครับเดี๋ยวก็จะไป ทักทายทีมงานนะครับว่า ตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับก็ ไปทักทายทีมงานครับผมเดี๋ยว
ว่าสิ
ครับผมก็มาถึงนะครับนี่ทีมงานนะครับอันนี้คือเจ้าภาพ นะครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
อันนี้คือ เซียนแก่นนะครับชื่อแก่นนะครับแถวนี้คือ ต่อกินหมดแล้วแถวนี้เนาะ
<chuckles>
รู้แล้วว่านก
โอ้ก็ แล้วแต่มื้อหมานมื้อบ่ดอก
แต่ว่ามาบ่อยอยู่เนาะแถวนี้เนาะนกแถวนี้เป็นไงขอถามก่อนผมได้วันนั้นผมได้ไปตัวหนึ่งนกตรงนี้เป็นต่อไหมครับนกตัวนี้
นกคันว่าบ่อนี่เขาเอิ้นบ่อคูคึกฤทธิ์เนาะ
ครับ
นี่เขาเอิ้นภูฝายคูคึกฤทธิ์
มันเป็นยังไงทีนี้
แต่ว่าเลี้ยงก็ โอเคอยู่ใช้ได้อยู่
อ่า
นกบ่อนี่ก็ได้เป็นต่ออยู่ เพราะว่าอยู่เรือนนำยังอยู่สองตัวเดี๋ยวนี้
อ่า
ตัวหนึ่งได้อยู่ฟากหนองไปนั่น
อ่า อ่า
บัดนี้อยู่ต้นดู่น้อยขึ้นใส่ต้นดู่ นกตัวนั้นเสียงกลางลงดอกหองๆจักหน่อย
ครับ
บัดนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง บัดนี้มาใส่ตัวนี้ใส่อยู่ต้นดู่นี่ล่ะต้นดู่อั่นกกกะยอมแซมกลางขึ้นนี่
อ่า อ่า
ก็ได้ ก็ฮอดกำหนดขวบมันแล้วแต่ว่าทันได้ไปลองแต่ว่าตัวนั้นน่ะเป็นต่อแล้วตัวอยู่ต้นดู่น้อยทางตะเวนตก
อ๋อตรงนู้นเป็นต่อแล้วแต่รอเหลือตรงตัวนี้
แม่นยังตัวนี้ยังตัวใดตัวนี้ซั้นเดะ
ตอนนี้เหลืออยู่สองตัวเท่านั้น
ยังอยู่สองตัวนกบ่อนี่
ครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะแสดงว่าเป็นต่อแล้วล่ะเนาะ
ก็ แม่นครับแม่น
สองตัวนี่ก็คือโอเคแล้ว
ใช้ได้อยู่
เพราะว่านี่ผมก็ได้อยู่ตรงนี้ก็อยู่คนละฝั่งเฉยๆเนาะมันก็ถิ่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็คือเซียนแก่นสมัยก่อนนี่คือไปหาตาตุ่นบ่อยมากนะครับไปเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้เริ่มวิชาเริ่มแก่กล้าแล้วก็ไม่ไปแล้ว
ไปเรียนตั่วผมไปเรียนอยู่สารคาม
นะครับ โอ
อัน้นี้ปิดเทอมจั่งได้มาอยู่บ้านเลี้ยงควายจักหน่อยก็สิไปอีกแล้วนี่วันที่30นี่ก็เปิดเรียนแล้ว
ไปอีก ครับผมอันนี้คือ
ก็จั่งสิได้ไป
เซียนแก่นนะครับ
เที่ยวมาอยู่บ่เซาดอกนกว่าทางใดเก่งเก่งไปเบิดเอาโลดจักนกทาจักนกขุมหอบคะนึงพึ่งพืด
อ่า อ่า <laughs>
จักไก่ติ
ไป
ผู้ใดแก่ให้แก่
จักไก่ติ
ครับผม
บัดนี้
วันนี้ต่อไปก็มาหานะครับเซียนใหญ่ก็มานะครับวันนี้
เคลียร์เอาแล้วพอเอาไปสารคามนำเด้
เออ
ตาตุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนั้นไปบ้านไม่อยู่
เออ
ยายแถวพูดให้ฟังไหม
พูดอยู่
ไปไหนวันนั้นไปไหน
ก็น่า
เออกว่า
ไปนากลับค่ำไหมวัน
เออ
มันก็บ่ใหญ่ดอก
นั้น
ค่ำ
เนาะเนี่ยว่าไก่ป่าเนาะ
มืดเลย
ครับเออมืดเลย
วันนั้นผมไป
ฝนตกแห้ง
นะครับ
ฝน
ไป
ก็เลย
ตกแห้งเลยย่านน้ำท่วมเขา
โคกบ้านนางหาม
เอาครับผม
โอ้ย
นั่งตั้ง
ก็เลย ไปดูนกแล้วล่ะ
เออ
ได้ดูลงคลิปลงอะไรให้พี่น้องเราได้ดูก็บอกว่าไม่เห็นตาตุ่นก็อยากเห็นตาตุ่นอยู่
เออ เออ เออยายเว้าสู่ฟังอยู่
ครับก็ วันนี้ก็มากี่ต่อนี่วันนี้นี่
มาสองมาสามพุ่นแหละ
มา 3 ต่อโอ
นก้ไม้เด้มักนกไม้เด้
ปีนอย่างเดียวเหมือนเดิม
เออปีนอย่างเดียว
ไม้เศร้าซื้อมาเอาไว้แหย่ไข่มดแดง
เออ <laughs>
นะครับ ตอนแรกเคยเอาไม้เศร้าไปใส่แต่ว่าเป็นไงไม่ได้ดังใจ
เออ เออตาบ่ดี
<laughs> ถือไม้เศร้ากับพระเนียดไปแต่พอกลับมานี่พระเนียดอยู่บนต้นไม้แต่ไม้เศร้ากลับมาด้วย
เจ๊ขึ้นเจ๊ขึ้นไป อืม <laughs>
<laughs> นะครับก็ยังว่าแหละคนมันไม่ถนัดเนาะ สู้ขึ้นไม่ได้เนาะตาตุนเนาะ
เออ
ถ้าขึ้นได้เหมือนเดิมเหมือนวัยรุ่นนี่โอ้ยขึ้นอย่างเดียว
เออขึ้นต้นได้ ต้นได้ขึ้นได้ก็จังขึ้น
เอา
ต้นบ่ขึ้นก็ยืนกับพื้นนั่นละ
นะครับอันนี้คือ
ขึ้นบ่ได้ครับ
ตาตุนนะครับเดี๋ยวไปทักทายอีกนะครับทีมงานอีกนะครับ
เออ
อันนี้ก็ช่างต่อยครับผมสวัสดีครับวันแม่วันนี้พะเนียดผมเสร็จหรือยังพะเนียดผม
เสร็จด่างหนึ่งแล้วครับ
เสร็จอันหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยเอามาลองให้ด้วยวันนี้
ครับครับ
เอาให้มันหมานนะครับ
จักสิหมานบ่หมานดอกครับ <laughs> บ่หมานดอกครับ
ขึ้นอยู่น้ำคนกับน้ำนกอะติ
ก็ เดี๋ยววันนี้เหลือใครนะเหลือตาสดใสก็ไปที่หนึ่งอีก
แต่ ตาสยามกับสดใสไปด้วยกัน
สยามไปด้วยกันนะครับไปข้างหน้านู้นเนาะ
ครับ
ผมยังไงก็ให้มันหมานนะครับ
ครับครับ
ทีนี้นะครับทีเด็ดของทีม นะครับหายหน้าหายตาไปนาน
<chuckles>
ไม่เจอเลยนะครับ FC หรือว่าแฟนคลับ
ครับผม
นะครับอันนี้คือเซียนมอส
<laughs>
นะครับโอ้นะครับเห็นว่า ไปอะไรนะ ค้าไอไปทำเป็นนายฮ้อยทมิน
ครับผม
เรื่องวัวเนาะ
ครับผม
เป็นไงธุรกิจดีไหมช่วงนี้
ดีครับ
ขาย
ยอดครับ
ซื้อเล่นเล่นเนาะ
ผม
<laughs>
ราคาแสนก็ซื้อแล้วครับ
ซื้อวัวเป็นแสนนะครับนี่ไม่ธรรมดานะเซียนมอสนี่ก็คือ พี่น้องเราที่ติดตามช่องนี่ก็คือถามหานะครับ ว่าคิดถึงเซียนมอสนะครับวันนี้ก็มาต่อนกแล้ววันนี้เห็นว่าไงนะเมื่อเช้านี่
ครับผม
ตีเป็นยังไงพะเนียด
ตี
ตีผิดเหรอ
ครับผม
ตีผิดหรือตีพลาด
ตีพลาด
ตีพลาดใช่ไหม
ครับผม
คือเป็นยังไงมันปลายพะเนียดมันยังไงมัน
มัน แม่นครับมัน
โอ้ไปเกี่ยวกับกิ่งไม้
ไปเกี่ยว ครับผม
ขนเต็ม
ใช่ล่ะผู้นั้น
4-5 คนเนี่ยครับ
4-5 ขนโอ้เนาะเสียดายเนาะเสียงอะไรเมื่อเช้าได้ฟังไหม
ไม่ได้ฟังครับ
แต่ว่าไปดูพะเนียดแล้วขนเต็มอยู่
ครับผม
โอ้นะครับเสียดายเสียดาย
เสียดายครับ
นะครับก็ถือว่ามารายงานตัวแล้วนะครับสำหรับเซียนมอส
ครับ
เป็นไงต่อไปนี่ก็จะมีเวลาไหมนี่มีเวลามาต่อนกไหมหรือยังไง
มีครับมี
แต่ว่าก็อยู่กับวัวเป็นหลักเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
แต่ทีเนี้ยอย่าให้อะ
เมื่อวานก็ไปซื้อครับหนึ่งตัว
หนึ่งตัววัวนะ
ครับผม
โอ้ ได้ราคาไหมวัว
ได้ครับ 50,000 กว่าครับ
โอ้นี่นะครับผม
55,000ครับแดงครับ
ได้ตัวหนึ่ง สีอะไร
สีแดงครับ
ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวเมียครับท้อง 3 เดือน
ตัวเมีย ท้อง3 เดือนอีก
ครับผม
โอ้นะครับนี่แหละครับเซียนมอส หลายท่านถามหาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับผมก็ยัง รักนะครับในเกมกีฬาต่อนกอยู่เนาะยังไงก็ไม่ทิ้งหรอกเนาะใช่ไหมเซียนมอสครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอลุ้นอีกเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ว่าจะหมานไหมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็ขาดไม่ได้ครับผมท่านสารวัตรนะครับมาสวัสดีครับท่านสารวัตรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ไม่ได้อยู่เวร
มื้อนี้บ่ได้อยู่เวียน
ครับ <laughs> ครับผม
มาต่อนก
ครับมาต่อนกนะครับคือท่านสารวัตรนี่คือชอบนะครับชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับนกบ้านท่านเดี๋ยวว่างๆนะครับจะไปเยี่ยมท่านที่บ้านจะไป
คิดฮอดทีมงาน
กินข้าวนะครับที่บ้านท่านสารวัตร นะครับก็ไปดูนกด้วยนั่นแหละครับมีเห็นว่ามีนกดีๆหลายตัวเลยแหละครับผมท่านสารวัตรซุ่มมาอยู่เพราะว่ามาแต่ละทีนี่ นกหลิวตันบ้างนะครับมีอ่างบ้างมีมาเรื่อยนะครับผม
นี่มาเลย
มีมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่ธรรมดานะที่บ้านเนี่ยผมว่าน่าจะมีนกดีๆ หลายตัวที่พี่น้องเซียนใหม่มือใหม่จะต้องได้ไปศึกษา
มีอยู่
นะครับก็ต้องรอชมนะครับมาวันนี้จะมานไหมนะครับก็ขอบคุณครับผมท่าน
ครับ
ก็เหลืออีกเซียนสดใส
ครับมื้อนี้อากาศบ่ดีมันก็ครึ้มโพด
อ๋อ
นกป่าบ่หาวมันสิครึ้มฝนโพด
ครับ ครับตอนแรกผมก็ออกหาตามบ้านเซียนแหละพอดีโทรหาช่างต่อย
ครับ
ว่าท่านสารวัตรมานะครับผมก็ต้องมาครับไม่มาไม่ได้ครับผมก็เลยแวะมาหาทีมงานนะครับ
ครับครับ
ก็เหลือช่างเหลือเซียนสดใสกับ
ครับ
พ่อหยามนะครับไปอีกที่หนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ อุ้ยพ่อหยามมาแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวไปทักทาย
มีเซียน ใดก็ เซียนนนท์หรือเซียนกลน่ะ
โอ้
ไปยังก่อน
เซียนเจ้าถิ่นอีกหนึ่งคนใช่ไหมครับครับผมก็เดี๋ยวไปทักทาย
ทีมมาอีก ครับ
นะครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับผม
ครับก็นี่ครับอีกหนึ่งเซียนนะครับพ่อยามครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหรือยังพ่อยามวันนี้
โอ้ยยังสงสัยว่ามีสิทธิ์สวง
ใช่ไหม วันนี้รู้สึกว่าจะกินยากเนาะ
กินยากเอานกไม้มาบ่คันเลยบ่
โอ
บ่ไอบ่จามเลย
้ ครับ
บ่มีสิทธิ์สวงวะ
แล้วเซียนสดใสอยู่ไหนครับนี่
โอ้ยสงสัยบ่ต้องมาอยู่ จอบฟังนกอยู่
กลัวใช่ไหมกลัวเหยี่ยวเข้า
มีแต่นกไม้
โอ้วันนี้เอานกใหม่มาวัดกันนี่
นกไม้มาวัดกัน
ครับ
ไปได้แล้วตัวนึง
มันบ่ขันจี้ว่าจะขึ้นต้นแล้วซักลงมาคือยังพอหลอดเปียง
ครับนี่ครับ
มึงลงก่อนเด้อตี <laughs> ลงก่อน
ทีมงานนะครับ เซียนมอสก็ตีพลาดเนาะนั่นต้น มะขามนะครับ สายปีนอยู่นะครับเซียนมอสเนี่ยยังปีนอยู่นะครับยังไม่ใช้ไม้เศร้า แต่เดี๋ยวถามหน่อยว่าจะใช้ไม้เศร้าไหมนี่
ไม่ครับไม่ ใช่ครับ
<laughs> ปีนอย่างเดียว
ปีนครับ
ปีนดีกว่าใช่ไหม
ครับผม
ลองแล้วเคยลองแล้ว
เคยแล้วครับ
มัน
ไม่ทราบไม่ถูกใจครับ
ไม่ถูกใจ
ไม่ ได้
ไม่ได้อรรถรส
ครับผม
ต้องปีนขึ้นไปแต่งใช้ฝีมือในการแต่ง
ครับผม
หลอกล่อเอาให้ได้
ครับผม
เท่านั้น
ครับ
ครับอ่ะยังไงเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวก็ น่าจะได้เวลากลับแล้วครับ เพราะว่าก็นี่ก็บ่าย 3แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม มาอีกหนึ่งเซียนครับ เห็นว่าเอานกลงต้นไม้แล้วเป็นไงครับผมสวัสดีครับผม นี่เซียนสดใสเป็นไงครับเอานกลงแล้วเหรอครับ
เอาลงแล้วเอาลงแล้ว
มันเป็นอะไร
ยังไงคือฝนสิมานี่ไหม เป็นแต่ว่าไปหนามาหลังไหม
นกต่อเป็นยังไง นกต่อก็
โอ้ขันอยู่ขันอยู่
ขันดีอยู่เนาะ
ไปสองค้อนสามค้อนกับขันอยู่
แต่ว่าอากาศ
เนี่ยเถียงอยู่ข้าวหนึ่งก็หายไป
อากาศ
บาดบินลงมากินเขาเหี้ยเอาตะตายเป็นบักนันเซย <laughs> นกป่า
ผมแสดงว่าจะกลับแล้วใช่ไหมครับนี่ท่านสดใสจะกลับก่อนเนาะ
บ่หมานบ่หมานแม่น
ครับครับครับอ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันเนาะเจอกันวันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์
ครับครับวันอาทิตย์
ครับวันอาทิตย์ท่านสารวัตรก็จะมา
เดี๋ยวโอเคโอเคเอานัดกันไหม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาร่วมทีมกันไหมเด้อทุกคน
ก็ได้เวลานะครับ เอานกลงนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนเอา พะเนียดกลับไปใช้นะครับหนึ่งอันก่อนนะครับ เพราะว่า มันมีนกนะครับแถวนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองไปนั่นดูและอีกหนึ่งรังคือ จะให้ช่างต่อยนะครับทำให้ นะครับ ผมอันนี้ก็เอาพะเนียดนะครับซออู้มาเปลี่ยน นะครับ ก็ ตาข่ายเรียบร้อยแล้วครับ ผมตาข่ายเสร็จแล้วหนึ่งอันและอีกหนึ่งอันนะครับ ผม นี่ครับเปลี่ยนเอาพะเนียด ไปเล่นนะครับ ผมนกเป็นยังไงนกป่า
นกป่าก็บ่เขาบ่คุ้ม
นกไม่คึกเนาะ ครับนี่ครับทีมงานก็ เริ่มเอานกลงกันแล้วนะครับ เมื่อกี้เข้าของท่านสารวัตรนะครับ ล่าสุด เมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง นะครับ ยังเรียกอยู่นะครับอาจจะอยู่ในต้นหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผม ครับก็นะครับได้เวลานะครับ เอานกลงเรียบร้อยนะครับ ท่านสารวัตรก็เมื่อกี้ลุ้นอยู่นะครับ มันก็เกือบเหยียบนะครับ เซียนมอสก็เอานกลงเรียบร้อยแล้ว นะครับฮะ เซียนมอสบอกว่าท่านสารวัตรเอานกมาฝาก นะครับ ว่า
สุดยอดครับตัวนี้
ลายคอว่าสวยงามว่าอย่างนั้นครับ ผม ตัวนี้หนึ่งใบเทากับอีก7ใบแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูลายคอโอ้ นะครับ ดูลายคอครับผมหนาตึ๊ดเลยครับผม ขึ้นเกือบถึงหัว นะครับ ดูครับนก ถ้าคูนี่ยิ่งน่ากลัวนะครับ นกแบบนี้ คือลายคอจะหนามากนะครับ นะครับ
ปะทะปะทะ
เกือบขึ้นถึงหัวเลยนะครับ
อ๋อ
ถือว่า
พี่มอด
สุดยอด
เออจดบนหัวมันเสียงเลย
นะครับ
มันตีพิษตีมันก่อน
ครับผม
นกเซียนมอส ตีผิดตัวไหนเซียนมอสตีผิด
นี่ครับ
นี่ละ
ตัวนี้นะครับมันตีผิดนะครับ ดูครับผมเริ่มแล้วครับ ดูครับ ดูลายคอครับผม
อืม
นี่สูงถอยบ่นี่
เสียงเล็กนะครับ เสียงเล็กหอง เนี่ยครับนกตระกูลดีนะครับ นกแบบนี้
ปีกงงเลย
นะครับ ดูครับลายคอครับหนาตึ๊ดเลยครับผม นี่นะครับ
บ่คู่เลยถือบอกหัวแตก
ใช้ได้นะครับ นกตัวนี้ โอ้
คือบ่คู่มันเจ็บติ
ครับ ลายคอสูงนะครับ อ้าวถือว่าผ่านครับนกตัวนี้ ใช้ได้ครับผม
คุณน่ะลายข้อมันนี่ เพิ่นบอกสูบที่ดาวอ่ะ
อันนี้นกฝึกนกใหม่ตาตุนใช่ไหมครับนี่
เออนกใหม่
ครับนกใหม่เอามาฝึกนะครับ
นกโกกำลังมาครับ
ก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับนกใหม่นี่ขันไม่ขันก็เป็นเรื่องของมันเนาะตาตุนเนาะ
อืม
เราไม่นั่นหรอกนะครับ
อืม
นี่
ก็แล้วแต่อารมณ์ของมัน
มาแล้วนี่ จอมบูทะเลเดือด
<laughs> นะครับ อันนี้คือ
บ่ห่อขาเลย
นี่ครับตัวนี้
บ่ห่อขา
เอามีอีกตัวหนึ่ง นะครับนู่น นะครับช่างต่อย เล่นแบบถือมาแบบไม่คุมผ้ามาเลย
ไล่คอ
มันค่อยจะ เก่งว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นนกต่อมันต้อง
ลองนะ
ทน
ลองฝีมือแน่นี่
นะครับในการฝึก
ตัวนี้เอาแท้อะไรนี่
นะครับ เอาอะไรอีกครับ
ได้บ่ค่อยแตกเลย
เอามาเทียบกันอีกเอา
ว่าเส้นบ่หัวบ่แตกตัวปีบ่หัวแตก
ยังไง <laughs> ดูครับ
เห็นลายตูด
เออ ผล ไล่ข้อขึ้นใส่งอนี่แต่ละหมด
ครับ
งามครับนกเลย
ครับมันมาใหม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวครับตะตุนครับอย่าเพิ่งปิดครับผมขอดูนกนะครับนี่นกใหม่นะครับที่ฝึก
อืม
นะครับท่านสังเกตนะครับว่าจะจมูกเนี่ยจะแตกนะครับนี่นก
เออ
กกหลัง
ใหม่จะเป็นแบบนี้แหละเนาะตาตุนเนาะ
เออ
เวลาฝึกบางทีก็
กกหลังดีดีครับ
ปีกแตกเนาะตาตุนเนาะ
เออ
ปีกปลายปีกนี่จะแตก
แตกหางแตก
เดี๋ยวก็ยังขาย
จมูกตรงนี้แตก
เออ
นะครับอันนี้คือ การฝึกนกใหม่หางนี่แน่นอนไม่ต้องห่วง หัก นะครับหักแน่นอนนี่คือ การฝึกนกใหม่ครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เก่งเอง
ครับ
ทางบอกเลย
นะครับต่อไปก็จะได้รู้แหละถ้าดิ้นก็จะแตกแบบนี้อีกเนาะตา
อันเนี้ย
เออ
ตุนเนาะ
เออ
มันจะเจ็บมันจะรู้เองนะครับต่อไปมันก็จะไม่ดิ้นครับผม
บ่ได้ครับอันหางยาวจังซี่เด้มัน
ปล่อยให้มันดิ้นเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวอะไรมากมาย
แล้ว
นะครับ
จะเล่นมากว่า
นี่อันนี้ก็ นกมันนั่นแหละครับมันค่ำแล้วนะครับเอา เก็บเลยนะครับ ผมก็เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่น้องที่รักนกเขาอีก เช่นเดิมนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครเลยนะครับ สำหรับผมแล้วก็ท่านสารวัตรครับผมวันนี้ครับผมขอบ
ครับผมครับโชคดีครับ
ผมแล้วก็ช่างต่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เซียนมอสครับ
ครับสวัสดีครับ
และอาจารย์ใหญ่ประจำทีมงานของเราวันนี้
บ่หมานดอก
นะครับอาจารย์ตุลครับผมสวัสดีคัรับ
คร บ ครับสวัสดีครับ
ครับผม
บ่หมานดอกมื้อนี้